สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับมื้อนี้กะกลับมาพ้อกันนะครับดึกจักหน่อยเนาะนะครับมื้อนี้นะครับ ประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับผม กลับมาพบกับนะครับครูเที่ยงนะครับคุณครูมนัสพงศ์ผู้บานชื่นนะครับเนาะ มื้อนี้สิมานะครับแนะนำนะครับหรือว่ามา สอนนะครับคีย์บอร์ดหมอลำนะครับก็คือ เพลงนี้นะครับหรือว่าไลน์นี้นะครับผม ได้สอน pin ไปแล้วนะครับ ได้สอน pin ไปในคลิปที่แล้วนะครับผม ก็คือเพลงจดหมายจากแม่นะครับจดหมายจากแม่เนาะ ก็คือทำนองประมาณนี้ครับ ครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆอันนี้เรียนเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ ซึ่งนะครับเพลงจดหมายจากแม่นะครับการเรียนในคีย์เก่าครับผมคีย์ A minor นะครับผม A minor ครับ อ่า A minor คือ ลาโดมีนะครับ ลาโดมีนะครับสามตัวนี้เนาะ นะครับในคีย์นี้นะครับคีย์หลักๆก็คือ คอร์ดหลักก็จะมี A minor นะครับคอร์ด C นะครับผม คอร์ด C นะครับคอร์ด G นะครับแล้วก็คอร์ด E minor นะครับ E minor นะครับซึ่งนิ้วนี่สิ อยู่ใกล้กันนะครับนิ้วอยู่ใกล้กันนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับอ่าประมาณ ห้าท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอาจจะเดือกจักหน่อยนะครับเมื่อนี้ครับ เพิ่งมีเวลาว่างนะครับ ก็เลย ตามจริง ว่าสีเฮ็ดตะโดนแหละครับเพราะว่าว่าเฮ็ด pin นะครับแล้วก็สิเฮ็ดคีย์บอร์ดต่อกันนะครับ pin กับคีย์บอร์ดต่อกันเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อบางท่านเพิ่น เพิ่นอยากฝึกคีย์บอร์ดนะครับมีหลายๆ หลายๆท่านนะครับ เพิ่นก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยว สิเล่นให้ฟังนะครับจากรอบหนึ่งเนาะตอนนี้โน้ตกะอยู่นี่แล้วนะครับสิเป็นคอร์ดนะครับ กับโน้ตนะครับอยู่ร่วมกันเลยนะครับในช่องที่สี่แล้วก็ช่องที่แปดนะครับผมช่องที่สี่ช่องที่แปดก็คือจังหวะตกนะครับ ซึ่งเอาคอร์ดกับโน้ตไว้นำกันนะครับสิได้เบิ่งบ่ยากสิได้บ่หลายเกินไปนะครับสิคันบ่ซั่น ถ้ามันแยกบรรทัดกันนี่ก็สิยาวพอสมควรอยู่ครับ เดี๋ยวเรียนให้ฟังนะครับเนาะ เดี๋ยวความเร็วลดลงอย่างน้อยก็ได้ครับเสียงเสียงเว้าชัดป่ะครับผม อ่ะจะเก้าสิบก็ได้ครับ อีกรอบนึงครับ ครับผมอ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับเล่นให้เบิ่งนะครับ อย่างน้อนี่ <laughs> อันว่า คุณ อย่างน้อ N O J P J J P J บ่ โอ้อ่านบ่ออกอีดีครับขอบคุณหลายครับผมม่วนหลายอาจารย์นะครับ อันนี้เดี๋ยวสิพาไปนะครับทีละบรรทัดเนาะสิพาไปทีละบรรทัดนะครับสิบ่ได้งงนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่น อ่าพลคนเพิ่นเขามาเบิ่งใหม่นะครับ ท่อนแรกนะครับสี่ห้องแรกก็เป็นลา นะครับมือซ้ายลง A minor ครับ อ่าลาโดมีนะครับ ก็คือคอร์ดหลักนะครับอยู่ในคีย์ A minor นะครับ นะครับเอาไหมลาลา สองสามซอนนะครับเพราะแต่ซอนนี่ก็มือซ้ายใหญ่มาคอร์ด G ครับ ซอนนะครับพร้อมพร้อมพร้อมเข้าว่าซอนนะครับซอนลาซอนลาฟา ฟาตัวนี้ครับฟา sharp ตัวนี้ครับอันนี้เดี๋ยวขาไม่บัง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ขาไม่มันจิบัง อ่านะครับ ประมาณนี้ครับ ซอนลาซอนลาฟา นะครับพอลาลานะครับใส่นิ้วนางก็ได้ครับ แล้วก็ซอนลาซอนลาฟานะครับฟานี่เป็นนิ้วชี้ครับ ฟาซอนลา นะครับกลับมา A minor คือเก่าครับ มาครับในบรรทัดที่สองนะครับ แต่ก็ของสุดท้ายของบรรทัดที่สองก็จะเป็นลา มีลาซอน มี นะครับ ลานะครับ มีลาซอนมี นะครับนิ้วโป้งนะครับมี อันนี้ก็จะเป็น E minor นะครับ A minor ยุ่งสิวะครับลาโดมีเนาะ มันก็สิเปลี่ยนเป็นนิ้วก้อยนะครับย้ายมาเสียงซอนนะครับ นิ้วกลางนะครับที่ย้ายมากดเสียงทีนะครับแต่ว่านิ้วโป้งอยู่เสียงมีให้เก่าครับเห็นไหมครับ อันนี้คือคอร์ด E minor เลยครับ นี่ครับเปลี่ยนแค่นี้ครับนี่ย้าย ย้ายนิ้วก้อยกับนิ้วกลางไปครับ A minor E minor นะครับ A minor E minor ถ้าเป็นคอร์ด C อ่าถ้าเป็นคอร์ด G นะครับ ถ้าเป็นคอร์ด G นี่นะครับย้ายมาเบิดมือเลยครับนี่ครับย้ายมาเบิดมือสิเลยนะครับย้ายไป ด้านซ้ายมือนะครับหนึ่งชุดนะครับหนึ่ง อ่าหนึ่งริมเนาะ A minor จังซี่คอร์ด G จังซี่นะครับ A minor จังซี่นะครับ E minor ก็ย้ายสองย้ายนิ้วก้อยกับนิ้วกลางไปนะครับนิ้วโป้งอยู่เสียงมีคือเก่า นะครับผมอ่าเอาไม่นะครับ ตอนนี้ถึงใส่ละบรรทัดที่สามนะครับ มีลาซอนมี E minor ซอนมีเลโดอ่าซอนมีเลโดนี่จะเป็นคอร์ด C นะครับนี่ครับบรรทัดที่สามนี่ครับ ซอนมีเลโดนะครับคอร์ด C ก็คือ นิ้วก้อยนี่อยู่ซอนมันครับบางหันบางหันอยู่ E minor ตัวนี้เนาะ ง่ายแค่ นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งนี่เอาไว้มองเก้าครับง่ายจากนิ้วนิ้วกลางมาเป็นนิ้ว C นะครับก็จะเป็น โดมีซอนนะครับหรือว่าอันนี้เป็นซอนโดมี นะครับ คือกันครับแต่ว่าเป็นคอร์ด C คือกันนะครับคือยังหลายๆ อี พี นะครับที่ ครูเที่ยงเคยแนะนำไปนะครับ ข้อผิดพลาด YouTube ไม่ได้รับวิดีโอมากพอจะทำให้ อ๋อโอเคครับผมนะครับ บอกว่าอาจจะเกิดการ delay จักหน่อยเอาบ่เป็นอย่างนะครับเอาไหมครับเดี๋ยวสิเล่นให้ฟังสามบรรทัดนะครับซ่าๆเอา tempo ลงอีกสักแปดสิบ นะซ่าๆครับซ่าๆอ่าสวัสดีทั้งห้าท่านนะครับ A minor G A minor A minor E minor C อ่านี่ครับถึงนี่แล้วครับ ซอนมีเลโดนี่ครับบรรทัดที่สามนี่ครับต่อไปต่อไปเลโดเรมีซอนนะครับเล เลนิ้วกลางครับ เลโดเรมีซอนอ่าซอนนิ้วก้อยด้วยครับเลโดเรมีซอนนะครับมันจะเป็นคือในรูปเก่าแหละครับ A minor คือนิ้วโป้ง นะครับหลักๆก็คือนิ้วโป้ง ชี้กลางนางก้อยก็คือโดอ่าลาโดเรมีซอน นะครับ ซอนมีเลโด เลโดเรมีซอนนะครับเลโดเรมีซอนก็จะมาคอร์ด G อ่านะครับ เลโดเรมีซอนหนึ่งสองฟาซอนนะครับคอร์ด G เล่นสองสองห้องครับ ฟา ซอนเห็นไหมครับบรรทัดที่สี่นะครับ ฟาฟา sharp นะครับฟา ซอน ฟาซอนลาทีลาซอนฟา มี อ่าครับ จากคอร์ด G minor มา E minor นี่ง่ายครับเปลี่ยนตั้งแต่นิ้วโป้งย้ายมาเป็นเสียงมีเนี่ยครับย้ายจากเลมาเป็นมีนะครับก็คือ ซอนที มีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นซอนทีเลเนาะ คอร์ด G จะเป็นซอนทีเลแม่นบ่ครับ เขาก็ย้ายแค่นิ้วโป้งมานะครับก็จะเป็นซอนทีมีก็เป็น E minor ครับ อ่าเอาไหม พอใจแล้ว อ่า อ่า E minor นะครับ ฟาซอนลาทีลาซอนฟามีลาซอนมีเลมีอ่า E minor สองของครับลาซอนมีเลมี นะครับ แล้วก็จะเป็นโดลาซอนมีด้วยครับอันนี้ นิ้วก้อยนะครับโดนะครับโดลาลานิ้วลานิ้วนะโดลาซอนมี เล โด อ่า โดนี่สิกลับมาคอร์ดอ่าคอร์ด C ครับ เลมี เลมีเลโดเลมีเลโดทีลาซอนลาก็จะกลับมา A minor คือเก่าครับนี่ครับตัวนี้ถึงบรรทัดที่ บรรทัดที่หกนะครับบรรทัดที่หกอันนี้คือท่อนแรกครับท่อนแรกนี่ถึงบรรทัดที่หกนะครับเอาไหมนะครับซาซ่านะครับ ผู้ใดว่าท่านกะเดี๋ยวไปเรียกเบิ่งไม้นะครับ อ่าเอาไหมครับบรรทัดที่หนึ่ง A minor G A minor หนึ่งสองสาม A minor E minor C คอร์ด G G E minor C อ่า นี่ครับ อันนี้คือจบ จบบรรทัดที่หกนะครับ หรือว่าท่อนที่หนึ่งนะครับ ท่อนที่สองนี่ อ่า บรรทัดที่เจ็ดนะครับ มีลาทีโด นี่ครับ โด โด sharp ด้วยครับ โด sharp นะครับ ออก major ครับอันนี้ มี นะครับ นิ้วโป้งมามีครับ มี ลาทีโด อ่า อันนี้สิเป็นจาก A minor อยู่สินะครับ มือซ้ายไปนี่สิเป็นนิ้วกลางก็จะขึ้นมาจับโด sharp ตัวนี้ครับ มันสิเป็นคีย์ A major นะครับ เอาไหม นะครับ เอาไหมเอามือซ้ายครับ เอามือขวาครับ มี มี ลาทีโด sharp ทีลาทีโด เรมีนะครับ มีเนี่ยกลับไป E minor ครับ กลับไป E minor นะครับก็คือเก่าครับ E minor นะครับ คือเก่านะครับ แล้วก็ ซอนฟาซอนนะครับ ซอนฟาซอนก็จะไปคอร์ด G ครับ สังเกตนะครับ ลงซอนจะเป็นคอร์ด G นะครับ ลงนี้นี่ E minor ก็ได้ หรือคอร์ด C ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ จะเป็น E minor นะครับ ถ้าเป็นลง A minor อ่า ลงลาก็เป็น A minor นะครับ ลง E minor ก็จะลงมีเป็น E minor ลงซอนเป็นคอร์ด G นะครับ ลงโดเป็นคอร์ด C นะครับ เบิ่งง่ายๆครับ นะครับ อ่า เอาไหมครับ มี ลาทีโด ซอนฟาคอร์ด G ลาทีลาซอนฟามี E minor ลาทีโดเรมี E minor นะครับ อ่า E minor จบ E minor ครับ E minor สามห้องต่อกันนะครับบรรทัดสุดท้ายเป็น E minor นะครับ E minor ต่อมาจากบรรทัดที่ อ่า บรรทัดที่แปดนี่ครับ เอาไหมนะครับ ที่นี่ทั้งเพลงนะครับ เอา เอา เอาทั้งเพลงครับ ผู้ใดบ่ทันก็คอยไปรีเบิ่งใหม่นะครับเนาะ สองสาม สองสาม E minor C คอร์ด G C minor C ท่อนสอง เริ่มไหมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ หนึ่งสองสาม ซอนมีเรโด เรโดเรโซหนึ่งสองฟาซอนลาทีลา เรมี ท่อนสอง A major เริ่มไหมครับ สาม อ่านะครับอันนี้ก็ จบนะครับประมาณนี้นะครับการเล่น คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดไล่แฮหรือคีย์บอร์ดหมอลำนะครับ เพลงจดหมายจากแม่นะครับก็เป็นเพลงที่เพิ่นเอาไปเล่นใน หมอลำเพลินนะครับหรือว่าวงกลองยาวนะครับที่เฮาคุ้นคุ้นกันเนาะ เสียงเป็นไงแน่นอนครับเสียงสะท้อนบ่ นะครับรอบที่แล้วนี่เล่นนะครับเสียงสะท้อนนะครับเสียงมัน สะท้อนกันจักหน่อยนะครับรอบนี้ก็เป็นจังไดนอสะท้อนบ่ เดี๋ยวถ้าเฮาไปเล่นเอาไปใส่กับ ลายแฮนะครับมันก็สิ เข้าไปอยู่ในปนๆกันกับ ลายแฮนะครับเดี๋ยวสิเล่นให้ฟังว่ามันเข้าไปอยู่ในลายช่วงใดนะครับ เดี๋ยวสิเอาประมาณ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ไพนอนี่ <laughs> คุณอนุชานะครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาดึกจังหน่อยครับ เอา ที่เรียน A minor เนาะเสียบ่ได้งงนะครับ อ่านะครับ กะประมาณนี้นะครับผมการที่เอาเพลงนะครับเอาโน้ตเพลงจดหมายจากแม่นะครับเอาไปเล่น นะครับเอาไปเล่นใส่ ลายแห่นะครับหมอลำนะครับลายหมอลำหรือว่าลายแห่หรือว่าลาย ต่างๆนะครับเอาไปเล่น นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ วันนี้มาดึกจักหน่อยครับผมวันนี้มาดึกจักหน่อยนะครับ กะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่กำลังสนใจเนาะหลายๆคนนะครับเพิ่นกะ กำลังศึกษาอยู่นะครับกำลังฝึกเล่นนะครับผมกับเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับผู้ที่ฝึกเล่นนะครับ คีย์บอร์ดหมอลำนะครับหรือว่าคีย์บอร์ดเพลงลูกทุ่งหมอลำก็ว่ากันไป นะครับผมคลิปนี้คงได้จบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ